โอ้ไม่ต้องกลัวตัวกันที่จะเป็นตัวกันตัดขนาดกี่ัวโอ้คอยมิชใส่มันเต็มอ่ะมัย้อนแฉมถ่ายไปเถอะไม่ต้องกลัวเหมเยอะยืนยืนยืนกูชายก็ยืนบนผู้ชายยืนบนยืนบนอย่างงั้นครับย้อนแสงวะให้เธอไปครัวสองทีทีสองดาวสองทีสองทีหลังยืนนี่กูชายยืนหลังเออสองคนนี้บังกูหมดเลย

ไมเป็นเอากอ่ะิ้มหน่อยได้ยิ้มน่อยค่มา้น้เ่าหน้ามันวไม่ได้หรอกเฮ้ยคุชอคนนั้นวะหน้าเขยวเดือดฮารับเดือดฮร ของขอเนี่มันเป็นวิดีโอไอ้ไอ้บอกตัดได้มันใกล้เดียวเราม่อกัวมาดูลยมาใกล้อุ้ยไม่ไม่ใกล้จังอ่ะอูู้ไม่รู้ไม่ได้ส่งเลย ขาเลยมือไม่ต้องน้ำน้ำเลยนี่ตัดตัดภาพวิดีโอเป็นภาพได้นะได้เท่ะดีดีมิงไปเลยเชื่อไปเลยเชื่ออยู่นี่เอาเลยดีกว่ากจงมอเสร็จแล้วเก็บไว้เป็นที่ระทึกไว้ใช่ไปูไัี้เ ไรปะะถ่อ่ะเปิดตเลยอ้ยยัอยยยอยยอยอย่ายืนอย่ายืนเรียงแถวเตย่ามด้วยมด้วย